วัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำแหนม แหนม แหนมแบบนี้ค่ะ เราซื้อหมูมาครึ่งโลนะคะ เรามาใส่เกลือ 1 ช้อนนะคะ พูนๆ เลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลเกือบเต็มช้อนนะคะ แล้วก็ผงนัวค่ะ ผงนัวนี่ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบค่ะ แล้วก็หนังหมูอีก 2 ขีดนะคะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ กระเทียมวันนี้เราไม่บดนะคะ เราจะใช้เป็นกระเทียมหั่นๆ แทนค่ะ ตามด้วยข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวเราแช่น้ำไว้นิดนึงนะคะ เวลาบี้ๆ แล้วเขาจะได้บี้ง่ายหน่อยค่ะ หลังจากนั้นเราจะมานวดๆ คลึงๆ ให้เขาเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ใช้เวลานิดนึงนะคะ บีบๆ นวดๆ บีบๆ นวดๆ แบบนี้เลยค่ะ เคล้าคลึงให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันจ้า เนื้อเขาก็จะแบบผสมผสมกันแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย เราจะใช้เป็นพริกขี้หนูสวนนะคะ เราจะมาแพ็คใส่ถุงกันแบบนี้นะคะ บางคนเขาก็จะห่อเป็นห่อใบตองนะคะ แต่ว่าเราถนัดใช้แบบนี้มากกว่าค่ะ เราจะห่อแบบนี้นะคะ เราจะไล่ลมข้างล่างออกให้หมดเลยนะคะ แล้วเราก็จะทำการรัดนะคะ ใส่พริกขี้หนูสวนไป 1 เม็ดค่ะ ใครไม่มีพริกขี้หนูสวนใช้เป็นพริกขี้หนูแดงก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะรัดแน่นๆ แบบนี้เลยค่ะ เราจะทิ้งไว้ประมาณ 2 คืนนะคะ เราก็จะตัดตรงนี้ออกนะคะ เราก็จะได้แล้วนะคะ เราก็จะทำต่อเลยค่ะ เราใช้หมูครึ่งโลนะคะ ดูสิคะว่าหมูครึ่งโลของเราทำแล้วจะได้ประมาณเท่าไหร่คะ เราจะบีบๆ นวดๆ ไล่ลมออกให้หมดนะคะ เพื่อไม่ให้ลมเขาอยู่ข้างในค่ะ ใส่พริกขี้หนูไปเลยค่ะ ใช้หนังยางรัดๆ เลยนะคะ รัดให้เขาแน่นมากค่ะ โอ้ แน่นเกินไปค่ะ ถุงแตกเลยทีเดียวค่ะ เรามาทำกันใหม่ค่ะ อันนี้เราสาธิตให้ดูก่อนนะคะว่าเราทำแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนการห่อใบตองก็ห่อใส่พลาสติกเหมือนกันนะคะ แล้วก็ห่อใบตองอะค่ะ ทิ้งไว้ 2 คืนหรือว่า 3 คืนก็ได้นะคะ เราทำแบบนี้จนเสร็จเลยค่ะ เรามาลองดูสิคะว่าของเราจะเป็นไหม เราก็จะรัดๆ แบบนี้เลยนะคะ ตัดทิ้งเลยค่ะ หมูครึ่งโลเราก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะคะ เราจะพักทิ้งไว้สัก 2 คืนนะคะ เดี๋ยวอีก 2 คืนเราไปดูกันค่ะว่าเป็นแบบไหนคะ